สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่ม สอง บทที่ หก นะครับ เรื่องโมเมนตัมและการชน ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อนี้โจทย์บอกว่า ลูกปืนมวล สี่ กรัม มีความเร็ว หนึ่งพัน เมตรต่อวินาที ยิงทะลุแผ่นไม้มวล หกร้อย กรัม ที่ห้อยแขวนด้วยเชือกยาว หลังจากทะลุแผ่นไม้ ลูกปืนมีความเร็ว สี่ร้อย เมตรต่อวินาที จงหาว่าแท่งไม้นะครับ แกว่งไป แกว่งขึ้นไปสูงจากจุดหยุดนิ่งเท่าใด อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสมมติ ลักษณะของมันก็คืออ่ะมีลูกปืน นี่นะครับ มวล เอ็ม หนึ่ง มีความเร็วนะครับ เอ็ม หนึ่ง คืออะไรครับนี่ อันนี้คือ เอ็ม หนึ่ง นะ อันนี้คือ ยู หนึ่ง นะครับ อันนี้คือ ยู หนึ่ง แสดงว่ามีความเร็ว ยู หนึ่ง วิ่งเข้ามา มีแผ่นไม้แผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นไม้ แผ่นนี้มีมวลเท่านี้ อันนี้ก็เป็น เอ็ม สอง แสดงว่า เอ็ม หนึ่ง เนาะ แต่ว่าอันนี้อยู่นิ่งอยู่ แสดงว่า ยู สอง เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นศูนย์เนาะ แขวนอยู่งี้ ปึ๊บ อ่า ไอ้ลูกปืนเนี่ยครับ ก็เป็นไงครับ มันจะพุ่งมาชน เปี้ยง นะครับ อุ๊ย ชนเปี้ยงปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้คือก่อนเนาะ ก่อนชน หลังจากชนแล้วนะครับ หลังจากชนแล้ว แผ่นไม้ เอ็ม สอง นะครับ ก็จะต้องมีความเร็ว วี สอง เพื่อให้แกว่งขึ้นไปแบบนี้ สมมติแกว่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ ในขณะที่ลูกปืน เขาบอกว่าทะลุออกจากแผ่นไม้ ก็ อันนี้คือทะลุออกมา ด้วยความเร็วของลูกปืนก็คือ วี หนึ่ง ตัวนี้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็ถามว่าแกว่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่คือบริเวณนี้นะครับ นี่นะ ความสูงแบบนี้ h ดังนั้นผมให้ตรงนี้เป็นจุด A แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นจุด B เราจะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานก่อนนะครับ เพื่อหา h โอเคไหม ก็จะได้เป็นจากกฎอนุรักษ์นะครับ พลังงาน เราก็จะได้ว่าอะไรครับ พลังงานที่จุด A มีค่าเท่ากับพลังงานที่จุด B พลังงานที่จุด A ก็เป็น หนึ่งส่วนสอง เอ็ม สอง วี สอง กำลังสอง มีค่าเท่ากับ เอ็ม สอง คูณ G แล้วก็คูณ H ได้แบบนี้นะครับ อ่ะ มวลตัดกัน เพราะมวลเหมือนกันเนาะ แสดงว่า h เนี่ยครับ จะมีค่าเท่ากับ v สองกำลังสองส่วนด้วยอะไรครับ สอง จี แล้ว v สองคืออะไรครับ v สองก็คือหลังชนนั่นเอง หลังจากถูกชนแล้วเนี่ย มวลของแผ่นไม้เนี่ยครับ แกว่งขึ้นมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ ดังนั้นก็ต้องไปใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมในการหา v สองมาก่อน โอเคไหม เราก็จะหา v สองจากอะไรครับ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง เนี่ยนะครับ เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวกด้วย เอ็ม สอง วี สอง นะ อ่ะ เราเอาค่ามาแทน เอ็ม หนึ่ง คืออะไรครับ มวลมันเป็นกรัมเหมือนกันนะ ผมขอไม่เปลี่ยนละกัน เพราะสองฝั่งเดี๋ยวมันจะตัดกันได้ ก็จะเป็น สี่ นะครับ คูณด้วย เดี๋ยวตีเส้นขั้นก่อนนะครับ ก็แทน เอ็ม หนึ่ง คือ สี่ กรัม คูณด้วย ยู หนึ่ง คือ หนึ่งพัน นะครับ ยู สอง เป็น ศูนย์ ตัดไปไม่ต้องใช้นะครับ เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ก็ สี่ กรัมเหมือนเดิม แต่ตอนออกมาออกด้วยความเร็ว สี่ร้อย ในขณะที่แผ่นไม้เนี่ยครับ มวล หกร้อย ออกมาด้วยความเร็วก็คือ วี สอง นั่นเอง โอเคไหม ผมก็จะได้ สี่พัน ลบ หนึ่งพันหกร้อย เท่ากับ หกร้อย วี สอง นะครับ ผมจะได้ วี สอง มีค่าเท่ากับ สองพันสี่ร้อย หาร หกร้อย ก็จะได้เป็น สี่ เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็จะได้ความเร็วตอนทะลุออกมาเป็น สี่ เมตรต่อวินาทีนะครับ อ่ะ พอเป็น สี่ เมตรต่อวินาที อ่ะ ไปหา h ทำไงครับ ก็ h มีค่าเท่าไหร่ครับ สี่กำลังสองส่วนสองคูณสิบ ก็จะได้เป็น สิบหก หาร ยี่สิบ ตอบ ศูนย์จุดแปด เมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นไม้จะแกว่งขึ้นไปนะครับ จากจุดที่มันถูกยิงขึ้นไปสูงจากจุดหยุดนิ่งนะครับ ที่ระยะ ศูนย์จุดแปด เมตรนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่ ยี่สิบเจ็ด